TV ประชาชน รวยแล้วรวยอีกกำนันอุดมกันม่วงผู้สมัครสสเบอร์สามพรรคเพื่อไทยเขตสมุทรสาคร ถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ยี่สิบสี่ล้าน
เขตหนึ่งพรรคเพื่อไทย
ปรากฏว่าถูกลอตเตอรี่สี่ใบได้ยี่สิบสี่ล้านค่ะ
กำนัน กำนันเพนอย่าเพนไปไหนนะ
เออค่ะ
ยี่สิบสี่ล้าน
ค่ะ
กำนันบอกว่ายังไง
บอกจริงๆอ่ะจำไม่ได้หรอกนะว่าซื้อลอตเตอรี่ชุดนี้มาจากใครเพราะทุกๆงวดก็จะมีแม่ค้ามาขายให้เนี่ยค่ะก็จะช่วยซื้อ
พรรคเพื่อไทยนะ
ใช่แล้วก็สอบตกค่ะได้คะแนนเป็นลำดับสามนะคะแต่ปรากฏว่าถูกลอตเตอรี่
อืม เออ
เห็นว่าถูกบ่อยนะเห็นว่ากำนันเผ่นเนี่ยถูกบ่อยในหมู่พรรคพวกเนี่ยทุกคนจะพูดกันกำนันเผ่นถูกอีกแล้วถูกอีกแล้ว
ไหนฟัง นี่ถ้าเป็นนักข่าวคนจะถามสอบตก ถ้าสมมติสอบได้กับถูกหวยยี่สิบสี่ล้านอะไรจะดีใจมากกว่าบังเอิญไม่ได้ถามฟังกำนันว่ายังไงนะ
ตามมาสองงวดแล้วเพราะว่าผมเองเนี่ยได้เป็นตัวแทน ผู้สมัครสสเพื่อไทยนะครับเขตหนึ่งจังหวัดนครแล้วผมเองเนี่ยผมได้เบอร์สาม ผมพยายามซื้อเลขสามมาสองงวดแล้วแล้วก็พรรคเพื่อไทยเนี่ยเบอร์ยี่สิบเก้า ผมก็ซื้อสามสองเก้าคือเน้นในเลขสามนะครับแล้วก็คราวที่แล้วงวดที่แล้วก็ผิดหวังงวดนี้เราลองตามอีกครั้งหนึ่ง ลองตามอีกครั้งหนึ่งก็จะซื้อเกี่ยวกับเรื่องสามสามศูนย์สามสองเก้านะครับก็ซื้อไว้ประมาณสิบชุดก็มีสองใบบ้างสี่ใบบ้างห้าใบบ้างสิบใบบ้าง ก็เสี่ยงดวงเอานะครับในเมื่อเราโชคดีที่ว่าพรรคเพื่อไทยเขาเลือกผมไปเป็นตัวแทนสมัครสสเขตหนึ่งสมุทรสาครแล้วได้เบอร์สามผมก็เลยเน้นเบอร์สามเป็นหลัก
อ๋อเอาเบอร์ตัวเองเบอร์สาม ไม่ แต่ก็ศูนย์เลยนะ ไม่ได้เป็นสสนะ แต่ถูกยี่สิบสี่ล้าน
ค่ะ
ส่วนสลากดิจิทัลแอปเป๋าตังมีคนถูกยี่สิบสี่ล้านสูงสุด
ใช่ค่ะหนึ่งคนนะคะ
ได้
อุดมครับลงสมัครในนามของพรรคเพื่อไทย ลงเขตหนึ่งสมุทรสาครจะสอบตกครับ เลือกตั้งเสร็จปรากฏว่าลอตเตอรี่ออกจะถูกไปสี่ใบ ได้ไปยี่สิบสี่ล้านถือว่าค่อยยังชั่ว
ถามว่าได้เลขมาจากอะไรพอดี
โอ้โหไม่ใช่ค่อยยังชั่วนะแบบเนี้ย
ย้อนหลังนิดนึงว่า เลขนี้ผมตาม
เอาเหรอ
คือในความโชคไม่เข้าข้างอ่ะการสอบตกสสเนาะ
มาสองงวดแล้วเพราะว่าผมเองเนี่ยได้เป็นตัวแทน สมัคร
มันก็มีความโชคดีนี่แหละค่ะยี่สิบสี่ล้านถือว่าเป็นความโชคดีแบบสุดๆเลยไหม
<laughs> ใช่ไหม
แต่คือแต่แกบอกว่าแกซื้อทุกงวดอยู่แล้ว
อ่า
แล้วแกก็เป็นคนมีโชคทางนี้อยู่แล้ว
อ่า
คือก่อนหน้านี้แกถูกหลายงวดติดได้ไปสองล้านกว่า
อ่า
แล้วงวดนี้ค่ะก็คือมาได้อีกยี่สิบสี่ล้าน ก็แกก็ซื้อเลขเกี่ยวกับพรรคแกนั่นแหละ
ครับ
คือ
เทวดาเทวดาถือว่าเทวดาซับน้ำตาให้ ไม่ได้เป็นสสนะ บุญบุญท่านกำนันอาจจะยังไม่ถึงที่จะเป็นสสแต่บุญถึงแล้วที่จะได้เงินยี่สิบสี่ล้าน
เออก็
ก็ยังชั่ว
เลขท้ายสามตัวมันออกเก้าศูนย์สามใช่ไหมคือเบอร์ที่แกได้อะเบอร์สสแกเบอร์สามแล้วก็ยี่สิบเก้าก็คือพรรคไงพรรคเพื่อไทย
ครับ อืม ครับ
TV ประชาชน